เนื้อหาป หก นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษสิบแปดส่วนสิบสอง เราก็พิจารณาตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะทุกคน ซึ่งจะเห็นว่า สิบสอง เนี่ยไม่สามารถคูณแล้วได้สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ได้ ไม่สามารถใช้ความรู้ป ห้า ได้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนของเนื้อหาป หก เนี่ย อันดับแรกเราต้องทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเศษสิบแปดส่วนสิบสอง ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ต้องหารด้วยหก หารด้วยหก จะได้เท่ากับเศษสามส่วนสอง ซึ่งพอเป็นเศษสามส่วนสองแล้วเราก็ใช้ความรู้ป ห้า ต่อเลยนะคะ คือสองสามารถคูณห้าแล้วได้สิบ ดังนั้นเราก็คูณห้าทั้งเศษและส่วน จะได้เท่ากับเศษสิบห้าส่วนสิบ ซึ่งเศษสิบห้าส่วนสิบทำให้เป็นทศนิยมได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยค่ะ เนื้อหาป หก จะต้องเพิ่มมาหนึ่งขั้นตอนนะคะ คือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบ พิจารณาตัวส่วนคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการหารด้วยสาม ทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้าสิบ พอตัวส่วนเป็นห้าสิบแล้วเราก็คูณสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เพื่อทำให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ห้าสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อย เศษสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเขียนเศษส่วนในรูปทศนิยม